One, two, three, four.
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านป่าหวาย เมื่อปี 2439 ชาวป่าหวาย ป่าตาล จังหวัดลพบุรี ได้อพยพมาหาแหล่งทำกิน และเห็นว่าบ้านป่าหวายเป็นแหล่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ จึงเหมาะแก่การตั้งที่อยู่อาศัยจนถึงปัจจุบัน ที่ตั้งและอาณาเขต บ้านป่าหวายอยู่ในตำบลหนองปลาไหล อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ห่างจากเมืองพิจิตร 18 กิโล ห่างจากอำเภอวังทรายพูน 15 กิโล มีอาณาเขตติดต่อกันดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับหมู่ 8 บ้านสายดินแดน ทิศใต้ติดกับหมู่ 1 บ้านทรายคำฮู้ ทิศตะวันออกติดกับหมู่ 1 บ้านหนองปลาไหล ทิศตะวันตกติดกับหมู่ 6 บ้านคลองสะแก องค์กรภายใต้ชุมชนบ้านป่าหวาย บ้านป่าหวายมีองค์กรสำคัญๆ 5 องค์กร คือ 1. องค์กรอาสาสมัครหมู่บ้าน กองทุนฌาปนกิจหมู่บ้าน กองทุนเงินล้าน กองทุนวันละบาท กองทุนกขคจ กลุ่มอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลสุขภาพของตนเอง ครอบครัวและชุมชน โดยผ่านการอบรมให้ความรู้จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และการปฏิบัติงานภายใต้ความเสียสละ กองทุนฌาปนกิจหมู่บ้าน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 115 คน เมื่อสมาชิกภายในกองทุนเสียชีวิตจะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวน 5,750 บาท เพื่อนำมาทำค่าทำศพและช่วยเหลือภายในงาน กองทุนเงินล้านเป็นกองทุนตามนโยบายของรัฐบาลทักษิณ ชินวัตร ที่ดำเนินการจัดตั้งกองทุนทุกๆหมู่บ้าน ให้เงินหมู่บ้านละ 1 ล้านบาท เพื่อเป็นกองทุนให้ชาวบ้านได้มีแหล่งเงินทุนกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพ กองทุนวันละบาท จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการช่วยเหลือกันภายในชุมชน โดยใช้การออมเป็นฐาน และจัดสวัสดิการไว้ดูแลสมาชิกในการเกิด แก่ เจ็บ และตาย กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนเงินทุนในระดับหมู่บ้าน มีเป้าหมายให้ประชาชนยืมเพื่อไปประกอบอาชีพ ผู้จัดทำ นางสาวสุนิศา ปัตตาแวว 6312120053 สาขาวิชาสังคมศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ